ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาบ้าน ป่าเหียงนะครับตำบลหารแก้วอำเภอสันป่าตองอำเภอหางดงเนาะ ก็จะมา แอลหรือว่ามากินข้าว ร้านสวน แม่กาแฟสดนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ แดดมันต้องมามาหานะ ร้านนี้ก็จะมีกาแฟสดนะครับ ซึ่งก็ทำร้านกาแฟสดไว้นะครับ ขณะนี้เวลาเที่ยงไปเนาะเขาจะเข้ามากินข้าวนะครับ บรรยากาศก็จะมีข้างๆนี้นะครับ นี่ก็เป็นลูกค้านะครับดาราจำเป็นนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ
อร่อยค่ะ
นี่เพิ่งมากินอาหารตามสั่งนะครับ ที่แรกเพิ่นจอจงจะกินลาบนะครับแต่ว่ามือยำลาบยังบ่ว่างเตื้อตะกี้นะครับกำลังเพ้วครัว ลอยกระทงอยู่เนาะตะกี้เนาะ ก็เลยบ่ว่างสักคำนะครับ ก็รออาหารตามสั่งนะครับ นี่เป็นแม่ครัวของเรานะครับ ครับ ทำอย่างอยู่ครับ
ตอนนี้อะค่ะกะเพราค่ะกะเพราถาดของร้านเนาะ
กะเพราถาดนะครับ
ค่ะ กะเพราถาดกับไข่ดาวอยู่นะ วันนี้ยุ่งๆนิดนึงค่ะ
วันนี้ยุ่งๆนะครับเพราะว่ามาแบบไม่ได้ทำตั้งตัวนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ ตามสบายเลยค่ะร้านนี้แบบกันเองค่ะ
ครับ ร้านนี้แบบกันเองนะครับจะแย่อย่างก็แย่คนเดียวเลยถ้าอยากกินน้ำก็กินน้ำคนเดียวเลยถ้าซ้ออย่างนั้นคนเดียวเลยสบายครับ อันนี้กินอย่างครับ กินอะไรครับ
กะเพราถาดค่ะ
กะเพราถาดครับ
กะเพราถาด
ครับ
โอ้เป็นเมนูเด็ดของร้านเนาะกะเพราถาดเนาะ
ครับ
แต่ผมประตันได้กินนะครับ เพราะว่ามีนักลำนะครับ <laughs> คนที่สั่งนะครับ
มันไม่เอาไปไหน
กิน
วันที่สี่เริ่มการ
บรรยากาศสวยงามนะครับ อันนี้เป็นน้ำเหมืองเนาะ เป็นทางหน้า หน้า หน้าร้านนะครับ อย่างนั้นก็แวะมาแอวมาจิมกันได้นะครับ เข้าที่ <coughs> กาดหารแก้วนะครับ เข้ามาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ มีขวามือนะครับ ก็ถึง ร้านสวนสวนแม่กาแฟสดนะครับ เดี๋ยวผมก็รออาหารเนาะ สำหรับอาหารนะครับ ก็จะมี ผัดกะเพรานะครับ ที่สั่งไว้ก็คือข้าวราด ก็คือราดหน้านะครับ แล้ว signature ก็คือ ไก่ทอดน้ำปลานะครับ ซึ่งผมกินหมดละ <laughs> ยังไงก็มาแวะชิมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ